เทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกณในส่วนตู้สนับสน,นุนหนังสือในชุดนี้บริรัการูปธรรมรอบรูปศิษย์ท่านพกก่อเขียนศิลปะไทยมาเป็นวิธีกรอ,อยู่ด้านล่างนในส่วนในช่วงเวลาที่ก่อนที่จะกําหนำลังจะอนุไปและก็เอาอี๋อยู่ไม่เหมือนเดิมมีตัวหน้าแอบก็สร้างว่า การพอนั้นเป็นผู้ให้ทุกวันนี้วเราอยู่ไหนก็มีความสุขตางคนมีดึงไปของเกิดุกวันีเิดของความสุขใครได้ปฏิบัติตามสินห้าก่อนที่จะเริ่มพิธีอยากจะฝากข้อคิดนิดหึึ่งขออนุญ,ญาตสักหัวข้อเดียวอขอเจออเอเอริญพรเชิญแตงทบุรี เป็นพิธีกรเพื่อจะได้นำเข้าอย่างสูงทุกครูกาปรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่มาร่วมในพิธีเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี2546นะครับนั่นคือปริญญาแบบมนุษยศาสตร์และ,ะสังคมศาสตร์มหาวิทายาลัยราชภัฏไทยพี ผมเอง,องก,ก็มาเป็นวิธีกรในวันที่มาไหวพริยเสียระนามมหาวิยาาาายทยาลัยชริทยาลัยอันนี้เป็นมหาวิทยาลัยสูงราชบุรีนท่าตะวันออกนะครับก็อยู่ทุาเขตจากจุราดของเราองนี้เมื่อวันที่18กุมภาคันที่ผ่านมาหลวงพ่อไม่ได้ฉลองเนื่องจากอยู่บนเขาที่เราถือว่าวันนี้พวกเราสิบยาณุสิจอง เราเขียนนะครับหรือท่านครูทำงาสอรนระดันั้นเราาร่วมกันฉลองอีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติครบทุกท่านนะครับว่าเปบนปราราชการแทนถ้าผู้ว่าราชการจังหวบบนั้นก็มีท่านรองสิทธ์นะครับการถ่ายยังไงหมอต้านรักท่านรัชรัตน์ทันดีนะตั้งใจากพัทลุงเฉยเลยับนะครับท่านเป็นหัวหน้าส่วนราชการสูตร ที่มีสัต์และสีเข้ากันนะครับเพราะว่าได้รับการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยทั้งสามแห่งนะครับไม่ว่าจะปริญญานะครับตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับที่เราเอาออกมาอย่างนี้เป็นต้นทั้งนั้นก็ งานวารีในหน่วยราชการน,นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับหรือหน่วยงานต่างๆสินะครับเมื่อวันที่15ตั้งแต่5้าโมงเย็นถึง6กโมงเกือบทุ่มทั่วโลกนะครับที่ที่ถ่ายแป๊บก่อนกองกองเว้นข้างก่อนครับเอาเว้นข้างก่อนได้จิบจิบจิบยเปเบจิบแป Gracias รเมื่อลุลงพ่อได้สบายพระรองเสร็จแล้วย๋ยวจะจุดทู้เทียนที่เครื่อง้องน้อยนะครับ thank you เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์มีรวัตรพัฒนกุลชัยรองอธิการบดีฝ่ายกิจการการศึกษาสืบพิเวศท,ท่านนายพอเหเ่าพิจ,าพจ,าจิจตูววสทีท่านพันตรวจโทเชนสรงเดชนะครับรองผู้บังคับการตงรวจตะเวนชายแดนที่11ท่านพันตำรวจโทเกทีชัยยศสิทธิ์ ไปเพื่อสักครู่นะครับที่เป็นสมภักติผลิตพระมหาปรียนคำเก้าวประโยชน์ของจังหวัดจันทบุรีทุกปีเพราะนั้นผมกล้าคุยได้เลยว่าในทางมัชียร์สีปรางนะครับส่วนหลวงตาเนี่นะครับผมจะมีนะครับที่เราียกรั้งว่าอะรทอะไรท่าทหลางตัดอะไนะครับแล้วเป็นส่วนใต้ส่วน ทุกท่านนะครับปรเป็นเชิญท่านองค์กรศาสัจจชลธันนะครับโบรานปร,ร,ริญญาปัญญาธรรมยวรายงานผมจะประกาศเทศนาจากที่ถวายเครื่อ,องระธรรมบรมครบรอบ80ปีและลรับวัตถุม,มงคลน,นะครับ เห็นนะครับพัดกรองทั้งหลายแหล่ที่วางเรียงเป็นลำดับห้าหกพัด kawankan Aki waje Hayo atau waji เพิ่มเพิ่มเติมโดยคณะสาชพาคณะสงฆ์ข้อที่สองปีปัจจุบันดำเนินงานที่อาวาสวัดกระทิงตำบลพวงอำเภอเขาพิ่ฉกรูดจังหวัดจันทบุรี

อยู่นั้นอาจารย์ถวายเครื่องไายธรรมแด่พระสงฆ์เจริญพทุกคนทางที่สิรูปกัรอ่าไปนี้นะครับรอปที่หนึ่งก็คือท่านพระภูธรรมสรรคุณท่านผ่เขียนรูปที่สองท่านสุบินชินประเสริฐผู้ทัาษาหัวหน้าศาลจังหวัดจันทบุรีรูปที่สท่านรองผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรีส รัฐบาลน,นะครับโรคที่5ท่านรองอธิการบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจาร,รย์สมเตง์สัมพราญนะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชมงคลโรคที่1ท่านสุบวทชิดมาเฟอร์ผู้ภาษาอนณาสาราาจามจุรี